ส่วนสำหรับฝั่งนี้นะคะ ตองก็จะให้มีเละๆตรงนี้นิดนึง ก็จะใช้เป็นสำลีแทนทิชชู่นะคะ เพราะว่า เขาจะได้แบบ คือถ้าใครมีสำลีที่เนื้อมันเป็นขุยๆแบบนี้ไม่ต้องฉีกก็เอาแบบนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะใช้ได้ง่าย โอเคค่ะ ก็หลังจากที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็จะดูหลอนขึ้นมาอีกหนึ่ง step ไปเลยเนาะ มีการเติมเส้นเลือดเล็กน้อยนะคะ ทีนี้ก็จะมาเอ่อใส่ตัวลิ่มเลือดเข้าไปในแผล คือเดี๋ยวนะ เราสามารถแบบ mix เพิ่มกับวัสลีนอะไรอย่างนี้ได้ จริงๆวัสลีนก็จะทำให้แผลมันดูเยิ้มมากขึ้นด้วยนะคะ มีใครกลัวไหมที่แบบว่าหน้าเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้คือแบบมีกระดาษหลุดมาอย่างนี้นิดนึงด้วยนะ ตองก็เลย เออแบบว่าเติมพื้นข้างในให้เหมือนว่าเนื้อตรงเนี้ยมันแหว่งออกมานั่นเอง ค่ะ ตองก็จะเอาวาสลีนนะคะมา mix กับตัว ลิ่มเลือดตัวนี้ให้มันแบบ เหลวๆ แล้วก็มีแบบสี เหมือนสีหนองนิดนึง ตัววาสลีนมันจะดูคล้ายๆเหมือนสีหนองนะคะ พอเรา เสร็จปุ๊บเราก็แบบเอาให้มันมาเลอะเลอะ ข้างนอกมากคือปกติเอ่อแต่ก่อนตองก็จะลงแต่สีดำในบริเวณข้างในอย่างนี้ใช่ไหมแต่คือตองไปเห็นเอ่อชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะคะ makeup artist หรือว่าเป็นเอ่อ beauty blogger นั่นแหละเขาลงสีขาวก่อนแล้วก็ค่อยลงสีดำบริเวณขอบๆมันเลยทำให้เหมือนแบบ เห็นเนื้อข้างในหรือไม่ก็แบบเห็นเป็นกะโหลกอะไรอย่างเงี้ย เท่ดีเดี๋ยวนะ ใช้เป็น ใช้เป็นพู่กันดีกว่า คือลิ่มเลือดพวกนี้นะคะ ถ้าซื้อที่มันเป็นของเอ่อฮาโลวีนโดยเฉพาะอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเข้าปากได้เข้าอะไรได้อย่างงี้นะ คือไม่เป็นปัญหานะคะปลอดสารพิษ เลย อืม คือรอบรอบเคยซื้อคอนแทคเลนส์ที่มันเป็นสีขาวแบบขาวล้วนมาใส่แล้วตอนนั้นกลัวมากเลย เพราะว่ากลัวตัวเองด้วย เพราะว่าถ่ายกล้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อเป็นขาวตะข่ายมาแทนนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ยังมองเห็นบ้าง พอแบบมองไม่เห็นเลยมันน่ากลัวมากเพื่อน I love Max ซึ่งเลือดมันก็จะมีแบบขวด แล้วก็แบบลิ่มเลือดขายด้วยนะคะ เอาเลือดแปะไว้ข้างใน ตอนแรกว่าจะใส่วิกแต่แบบ กลัวที่จะต้องมาล้างวิก ก็เลยแบบเออผมทิ้งไปเลยแล้วกัน โอเควะ แผลโอเควะ คือเมื่อกี้ลงไปหาของกินข้างล่างมาเพราะว่าอาทำของกินให้ แล้วอาก็เลยบอกว่าไม่กล้ามองหน้า <laughs> โอ้ เค็ม เหมือนน้ำยาอุทัยแต่ว่าเค็มกว่า